สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจติอายุยืนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี หกแผ่นดินหรือหกราชการมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับบางรุ่นก็อาจจะดูซ้ำกันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสแตมป์เงินล้าน เดี๋ยวเราไปดูดูตัวเหรียญกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นเหรียญสแตมป์เงินล้านนะครับอันนี้เป็นรายการที่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเนื้อ เอ่อเนื้อแบ็คเงินนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับเนื้อแบ็คเงินแบ็คเงินหรือชุบเงินชุบสีดำกับสีเงินนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆสวยใสแจ่มนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ ครึ่งองค์แบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะเขียนคำว่าเจริญไว้นะครับข้างล่างก็จะเขียนหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรไว้นะครับผม ไปดูด้านหลังกันครับ ส่วนด้านหลังอันนี้เรียกรูปอะไรผมก็ไม่สันทัดนะครับท่านใดรู้ก็บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับข้างล่างนี่เขียน เอ่อ เงินล้านหรือเปล่า เงินล้านนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อ่ะเงินล้านนะครับ ข้างล่างเขียนเงินล้านไว้นะครับด้านข้างเขียนวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับอันนี้ได้เลขสวยมานะครับเป็นเลขเก้า เลขเก้าอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเลขเก้า เห็นชัดไหมเอ่ย เป็นเลขสวยนะครับเลขเดียวเลขเก้านะครับถ้าตรงกับวันเกิดของ ใครได้บูชาไปขึ้นคอจะช่วยหนุนหนุนดวงได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับ นะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งเหรียญสวยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเหรียญสแตมป์เงินล้าน หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ